Who are we? Who are we ครับ สามสี่หนึ่งสองสามเอ้า Who are we? Who are we? Who you are? We can go far than you are far can see. Who are we? Who are we? Who you are? We can go far than you are far can see. เอาคุณครับคุณครับคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นมาคุยขอต้อนรับเกรทครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหม เกรทสพลใช่ไหมเกรทสพลอัศวะมั่นคงครับบางท่านที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ยังบอกว่าแกเป็นใครวะทำไมมีแฟนคลับแล้ว
ครับใช่ครับ
เออไม่มีผลงานเลยเลยนี่มา
แฟนคลับเยอะมาก
เกรท
กันเต็มสตูเลย
ครับ
เกรทคือใครอ่ะ
เนี่ย
ก็จริงๆแล้วเกรทเนี่ยคนเริ่มรู้จักเกรทตั้งแต่เกรทเริ่มเป็นลีดธรรมศาสตร์ครับรุ่นที่เจ็ดสิบ
อืม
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 แล้วก็ค่อยๆมีผลงานตอนนั้นเกรทเคยทำดีเจออนไลน์อยู่เป็นคลื่นออนไลน์ใช่ครับแล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนได้รับรางวัล
อืม
Clio
อ่
The Most Eligible
ค่ะ
า
Bachelor สองพันสิบหก ครับ
แสดงว่าพอได้รางวัลนี้ปั๊บนี่คนเริ่มรู้จักในวงกว้าง
ใช่ ใช่ครับเริ่ม
แฟนคลับเริ่มมาตอนนั้น
ใช่ครับมา
อืม
ก็จริงๆแล้วมันก็เขาก็ค่อยๆทยอยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อือหือ
อืม
ครับใช่ฮะ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่แบบมีคนชื่นชอบเราเยอะขนาดนี้
ก็ก็ก็รู้สึกดีครับที่มีคนชื่นชอบนะครับว่าเหมือนกับเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราตั้งใจทำลงไปอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้นะตามที่ทีมงานส่งรูปมาให้ดูนี่งานดีมากๆฟิตตัวเองตลอดเวลา
ใช่ครับก็ช่วงไหนที่ว่างๆนี่ก็จะเข้าฟิตเนสตลอดครับ
อืม
เขาฟิตเนสตลอดขอดูนิดนึงได้ไหม
ใช่
อ่าขอดูอย่าง
อ่ะยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะ
นี้เลยเหรอ
มันไม่แฟร์นะเมื่อกี้เจสซี่ผมยังไม่ขอขอดูบ้างเลยนะ
แหมเมื่อกี้ไม่ต้องขอดูก็เห็นอยู่แล้ว
อ่ะเนี่ยดูดูโอ้โหนี่หุ่นคุณเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
แล้วก็เนาะ
อย่างนี้เราเราต้องเข้าฟิตเนสวันละหรืออาทิตย์ละกี่วันนะคะ
ก็ช่วงนั้นนี่ก็ก็จะอ้วนๆหน่อยนะครับแต่ก็ก็ประมาณ สามสี่ วันต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
เข้าครั้งละประมาณชั่วโมงนึงชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
อืม
กินโปรตีน
ใช่
อืม
อย่างเดียวกินอย่างอื่นได้บ้างไหมดูจากหุ่นแล้วดูไม่น่าจะกินอะไรมาเลยอ่ะ
ก็กินครับกินครับ
กินใช่ปะ
แป้งคำว่าแป้งสะกดเป็นไหมกิน
ใช่
เออกินแป้งเป็นไหม
แป้งบ้างไหม
กินเป็นครับผม
อ๋อถึงว่าถึงไอ้ถึงว่าแหนมถึงอ้วนขึ้นบ้าง
อย่ามา
โอ้แย่เลยแย่เลย
แล้วแล้วแล้วถามเรื่องแฮชแท็กดีกว่า
เออ
ที่ตอนนี้แฮชแท็กคือแฮชแท็กว่าอะไรนะ
Great
เกรเก
Great
Horse เหรอ
รทพอสอ๋อ
Great
คืออะไร
ครับ
Posh คืออะไรอ่ะ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็
เล่าสิ
Horse Horse ยังไม่ได้อยู่ธรรมศาสตร์นะอยู่จุฬา
ใช่ครับพอสพอชอยู่จุฬาครับเขาเป็นลีดรุ่นที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ
เออ
คู่จิ้นสถาบันอุ้ยตายแล้ว
แป้ง
ปกติปกติเขาต้องแบบชาย
โตแล้ว
เอา
หญิงแต่นี่เป็นเป็นคู่จิ้นชายชาย
อ่าใช่ ครับก็
เดี๋ยวจะถามก่อนเป็นหรือเปล่า
คือ ไม่ได้เป็นครับเป็นหมายถึงว่าเป็นอะไรที่เป็น
คือเราเรา
เดี๋ยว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 ถามต่อก่อน
อะไร เป็นอะไรเป็น
ชอบเพศเดียวกันเปล่า
อ๋อเปล่าครับชอบชอบผู้
แล้วมีแฟนหรือเปล่า
คือชอบผู้หญิง
หญิงครับ
มีแฟนหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้โสดครับ
แน่ใจนี่พูดจริงเหรอ
โสดที่แน่จริงจริงๆครับ
แล้วอย่างเงี้ยพอเกิดมีคู่จิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเรามีหวั่นไหวบ้างไหมคะ
นี่เรา
หวั่นไหวอะไรครับก็มันเป็นน้องมันเป็นน้องด้วยครับ แล้วก็เพราะว่าพอสมันเป็น
อันนี้มีรูปโชว์ด้วย
ผู้จัดการอ่าคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ
ครับ ใช
อ๋
่
อ
อ
สเปคแบบอ่ะถ้าบอกว่าชอบผู้หญิงชอบสเปคแบบไหน
ผมชอบผู้หญิงผมสั้นกับผู้หญิงยิ้มสวยครับ
ผู้หญิงผมสั้น
ยิ้มสิยิ้มสิ
แต่แก่ไปหน่อยป่ะ
เหรอแค่นั้นเองคือไม่ต้องหมวยไม่ต้องขาว
จริงๆ สเปคตายตัวนี้มันไม่มีครับพี่แค่เรารู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าถูกชะตากับเขาแล้วก็ได้เริ่มทำความรู้จักกับเขาอะไรอย่างนี้มากกว่าไม่ได้แบบไปชอบที่แบบเออต้องแบบสเปคแบบหน้าไทยๆหน้าฝรั่งอะไรเงี้ยไม่ไม่
อืม อืมอืม
เห็นแล้วก็ชอบเองรวม
ค่อยมีครับ ใช่ครับ
อย่างเจสซี่เมื่อกี้ในชีวิตผ่านมานี่ก็เจอแบบแปลกๆเข้ามาแล้วอย่างคุณหล่อแบบนี้เวลาเข้าฟิตเนสอย่างนี้ด้วยกันเจออะไรแปลกๆแบบมีคนมาเคาะในห้องน้ำบ้างไหม
รวม
เคยมีครั้งหนึ่งครับ ซึ่งทำให้เกรซเนี่ยเลิกอาบน้ำที่ฟิตเนสเลย เพราะว่าตอนนั้นแกไปอาบน้ำทีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เปิดประตูออกมา
อืม
มีคนยืนจ้องแบบเหมือนจ้องมาทางประตูอยู่แกก็
เออเออเออ
จริงเหรอ
เลยแบบ โอเค เลิกต่อไปนี้ไม่อาบแล้วรู้สึกว่ากลัวยอมตัวเหม็นกลับ
ยอมตัวเหม็นกลับบ้านดีกว่า
แล้วพอเราเปิดไปเจอคนจ้องเราทำไงอ่ะ
บ้านดีกว่า พอเปิดไปเจอคนจ้องแกก็
จ้องกลับ
อ้าวอ้าว
โพสเลยไหมโพส
<laughs> แกก็แกก็รีบเดินรีบเดินหนีไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือล่าสุดนะหนุ่มคนนี้นะเพิ่งจะเป็นพระเอก
ใช่
เอ็ม วี ของวงเคลียร์เพลงไว้ใจใช่เพิ่งจะปล่อยมาแค่สองวันเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่เพิ่งปล่อยมาวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยครับใช่
อืมอืมอืม อย่างนี้สมมุติว่าเขามี แฮชแท็ก Great Porsche อย่างนี้แล้วเนี่ยถ้ามีคนติดต่อบอกว่าขอไปเล่นซีรีส์คู่กับ
ครับ
Porsche แล้วปะเป็นคู่จิ้นเป็นคู่เกย์กันเล่นไหม
ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยดูความพร้อมของตัวเองแล้วก็น้องด้วยครับ เพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วน้องช่วงนี้แบบเรียนหนัก แล้วก็แกแบบเอาจริงๆเรื่อง
อืม โอ๊
เรื่อง
ย
อ่าก็น้องแกเรียนหนักครับ ส่วนใหญ่แกรับงานอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะเขาเรียนก็ต้องดูที่ความเหมาะสมด้วย
อืม
จริง ๆก็ไม่ได้ติดเรื่องการอ่าไปเล่นคู่กันอยู่แล้วครับเพราะเป็น
อ่ะ
เออ
นักแสดงมันก็ทำได้ทุกบทบาทอยู่แล้ว
ค่ะ
ดีมาก
ครับ
น้องก็เรียนหนักดูฟังเป็นห่วงเป็นใยกันจังเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ ชงชงชง
แป้งไม่ต้องชง
เอาเหรอ
ไม่ใช่กาแฟไม่ต้องชง
เอาโอเคโอเค
เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้เรามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมอะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาหาวันนี้แล้วก็คอยอยู่กับเกรทตลอดไม่ต้องไหว้กลับก็ได้ <laughs> ไม่ได้ให้พร <laughs> ก็
อ่าอ่า
ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะน่ารักน่ารัก
อ่า งั้นถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดชอบผู้ชายคนนี้ด้วยชอบน้องเจสซี่เนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในช่วงไลฟ์แต่ตอนนี้ขอบคุณมากเกรทครับขอบคุณครับ
ให้พอชไป
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบ
หาแฟนคลับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
าย ไป มา
เอามาส่งเลยนะเอามาส่งเอามาส่ง
แม่แม่แม่มานี่ แม่เอาแม่
แม่เลยเหรอ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด
อ่ะคุณอยากคุยกับเกรทต่อใช่ไหมคุยไปก่อนปะ
อะไร
อ่ะคุยคุยไปก่อนปะเจสซี่มามาออกนี่คุยเจสซี่ก่อนดีกว่า
เกรซ จบแยกกันคุยนะ
เออแยกกันคุยและนี่คือแยกกันคุยในยามเช้านะครับเจสซี่เริ่มชินยังกับการที่มาออกทีวีออกรายการ
ชินแล้วค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
มองเห็นตัวเองเราในตัวเราเองเนี่ยในวงการบันเทิงไหมในอนาคต
จะมีใครมองเห็นหนูบ้างไหมนะ
ทุกคนมองเห็นหนูตลอดแหละครับ
แล้วแล้วนอกจากร้องเพลงมีชอบทำอย่างอื่นไหมคะ การแสดงชอบไหม
ชอบ ชอบค่ะชอบการแสดง
อืม
เพราะหนูก็มีเล่นซีรีส์อยู่
อ้าวเหรอ
แต่ไม่ใช่ซีรีส์ที่ดังอะไรอะค่ะแค่เป็นซีรีส์แบบ
เออ
ที่ไหนอะ
เรื่อง My Love My Car
มาขอออกออกออกเดี๋ยวออกที่ไหนอะ
มันไม่ได้ออกที่ไหนอะออกช่องห้า
อ๋อ โอเค
แล้วแล้วตอน
เล็กๆอะ
โอเค
นี้งานเยอะไหมอะคะปกติอาทิตย์หนึ่งทำงานถ่ายอะไรยังไงบ้างอะ
เอ่อส่วนมากจะถ่ายแบบค่ะ
เออ แล้วก็ไปกับเอ่อคุณนุชทุกที่
ใช่ค่ะ
เอออยากรู้ว่าก่อนที่จะไปตามเขาใน Facebook เนี่ยไปเจอเขาได้ยังไงรู้จักเขายังไง
อืม
ก็หนูก็ตามในเฟซตั้งแต่แรกก็เหมือน
เออแล้วไปไม่ไปเจอในเฟซได้ไง
ทำไมคนนี้
ก็เขาดังในในเรื่องทอม
เหรอ
เหรอ
ใช่
อ๋อดังในวงการทอม
ใช่
อ๋อพี่ดูตีแซ่บจริงๆ
เกรซคุยรู้เรื่องไหมคะ
ครับรู้เรื่องครับ <laughs> รู้เรื่องครับ
เกรทครับตอนนี้เป็นช่วงไลฟ์แล้วนะฮะแล้วผมมั่นใจว่าแฟนคลับคุณมาเยอะขนาดเนี้ยเห็นแค่หน้าตานี่ของคุณธรรมดาแค่นั้นมันไม่ได้มันต้องมีการได้ดูหุ่นของเกรทนิดนึงเอาไหม
ครับ จะดูพุงเหรอ
คุณเลือกเอา
เรานั่งดูตรงนี้
อยาก อยากจะอ้าวไหนบอกไม่ชอบ
อ่ะ
ก็แค่อยากดู
อยากดู
เอ๊ะนี่ชักอย่างนี้ เกรทครับคุณเลือกเอานะว่าคุณจะถอดโชว์หรือคุณจะดูหุ่นของน้องเจสซี่
ครับ
ไม่ได้
โอ้ย
เอาไม่ได้
ผมเลือกได้ไหมครับ
โอ้ ย
ไม่มีในสคริปต์เหรอ
โอ้ ย
เฮ้ย
เราเราอย่าเอาความรู้สึกตัวเองออกมานะคะไม่ดีไม่ดี
พี่เป็นพิธีกรครับ
นี่เราไม่ต้องขอดูหุ่นเขาเราก็เห็นเต็มๆแล้วนะเนี่ย
เกรทครับผมว่าแจ็คเก็ตตัวเนี้ยมันหนาไปหน่อยฮะเกรทครับ
ครับ อ๋อถอด
เกรทยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับ
ยังไงดีครับถอด
ถอดจัด
ถกนิด
ดึง
รายการรายรายการ
นึงถกนิดนึง
อ๋อ
เรานี่โรคจิตปะเนี่ยชอบให้ผู้ชายโชว์
ถกนิดนึงถกนิดนึง
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยครับ
คือทีมงานเนี่ยกรี๊ดดังมากเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจไอ้ขนอย่างนี้ผมก็มีอ่ะไม่เคยกรี๊ดผมบ้างเลย โอ้โห
เขากรีซิกแพคอุ้ยทำไมมันซิกแพคมันชัดขนาดนั้นนะเกรซทำไงอะ
อ๋อ
วาดเอา
ก็กินพวกของทอดเยอะๆครับพี่
ไอ้บ้าเอาจริงดิ
<laughs> ก็พวก cardio อะไรอย่างเงี้ยครับออกกำลังกายพวกวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้ครับ
อืม
cardio ทุกวันไหม
ไปบ่อยๆ ก็ช่วงหลังๆนี้ก็พยายามทำให้ได้ทุกวันอยู่ครับ
วันละกี่นาทีสี่สิบห้าห้าสิบ
ประมาณสามสิบนาทีขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ครับ
คือวันหนึ่งเนี่ยเข้าฟิตเนสกี่ชั่วโมงอะคะ
พอเหรอคะ
ก็ประมาณชักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับไม่เกินสองชั่วโมงครับ
เออ เวทด้วย cardio ด้วย
อืม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
กินก็กินปกติ
ก็จะมีมื้อที่คุมแล้วก็มื้อที่หลุดในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ
มันมีคุม แกไม่มีคุม
ไม่เคยคุม
เห็นไหม ไม่เคยคุมก็คุมมันนี่จะหุ่นอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเดี๋ยวกลับไป
ไม่แต่อย่างเงี้ยเด็กอายุยี่สิบอะเนาะกินยังไงก็
ยัง burn ได้
อ๋อ burn ดีอยู่
ไม่อ้วนหรอกใช่
อืม
เล็ก
แล้ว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 เจสซี่มีออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะอะไรคือออกกำลังกาย
จริงเหรอ
เขาเด็กอยู่ไง
คุณ
เด็กไม่แต่แต่เกรซก็เด็กเท่าไหร่เกรซอายุเท่าไหร่
อืม
ยี่สิบสามครับอายุยี่สิบสาม
ยี่สิบสามก็ห่างกันสามปี
นี่ห่างสามปีห่างกันสี่ปีเองทั้งหมด
ลองสามสิบสี่สิบสี่
ทั้งหมดเท่า
เดี๋ยวจะรู้เกรทเพลงเคลียร์ไว้ใจเนี่ยเขาติดต่อมาเองเลยเหรอ ที่จีนี่อ่ะ
ใช่ครับเขาอ่าติดต่อมาทางผู้จัดการเกณฑ์ครับ
อืม
ใช่ครับ ทางภาพดีน่าจะเป็นพี่ๆทางภาพดีครับ
อืมอืมอืม
ใช่ครับติดต่อมา
อือฮึ
เพลงนี้ตัวเองร้องได้ป่ะ
ได้นิดนึงครับ
ผมรู้ว่าแฟนคลับอยากจะฟังเกรทร้องเพลงจริงไหม
นี่ก็กรี๊ดทุกอันเลยนะฮะ
นิดหนึ่งได้ป่ะ
อ่าได้ได้อยู่นิดนึงครับก็ ที่ที่เธอทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไว้ใครจะทน เธอมีใครอีกคนทำได้ไง อะไรประมาณครับ
กรีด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 
ช่วยกันดิช่วยกันดิ
ทางที่ดึงตัวเธอเพราะเธอเลือกแล้วเธอจะไป
กรีด
หมดสิ้นความหมายเจ็บช้ำจะเป็นจะตายเพราะความไว้ใจ
เอ๊ะนี่มันเพลงเก่านี่
นี่ นี่เพลงเก่านี่เพลงเก่านำกลับมาทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับเพลงเก่าเอามาทำใหม่ครับ
จำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้
เธอมีอายุเหมือนกันนะแป้ง
แหม อย่ามา
เจสซี่แหละครับเมื่อกี้คุณร้องเพลงที่ออกแบบโจ๊ะโจ๊ะร้องเพลงภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้ต้องฝึกก่อน
อ๋อเหรอแล้วร้องเพลงช้าเพลงไทยแบบเพลงไหนเราชอบสุด เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้ต้องฝึกก่อนแต่มองมองหน้าฝรั่งแต่บอกว่าร้องเพลงอังกฤษได้ไหมไม่ได้ต้องฝึกก่อนเอ๊ะ
ไม่แสดงว่าเจสซี่โตเมืองไทยใช่ไหมโตเมืองไทย
ไม่ต้องฝึกขอต้องฝึกอะไรค่ะ โตที่นี่ค่ะ
โตที่นี่เพราะฉะนั้น
แม่เลี้ยงตั้งแต่เด็กไง
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็จะถนัดภาษาไทยมากกว่า
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วเพลงเพลงช้าที่เราชอบเพลงไทยคือเพลง
ใช่ไหมคะ
อ่าน่าจะมหาลัยวชนค่ะ
เอออะไรนะ
มหาลัยวชน
อ๋อเหรอร้องพี่ฟังหน่อยดิ
มหาลัยเยาวชน
จริงปะเนี่ย
เออนิดเดียว นิดเดียว
อย่าเพิ่ง
โอเค
ไม่รู้จะทำเพื่อได้แค่ยกลา ข้าวแค่แค่ ก็ไม่กล้าแต่เกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ตอนไหนได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ชื่อเธอได้
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
โอเคบ้าง
ขอบคุณค่ะ
เจสไม่หลุดไม่หลุด
ผมเริ่มห่วงไม่จริงๆเลยไอ
เสียงเป็นเสียงแหบมีเสน่ห์มากเลยอะ
เออจะบอกให้ยูไปประกวดดิเว้ย
แอด
ไอ้โอ้ย
แหบเสน่ห์มากจริง
แล้วมันคุณรู้ไหมปัญหาคืออะไรรู้ป่ะเวลาที่บอกไมค์หลุดน่ะตาผมก็ต้องมองไมค์ใช่ป่ะปุ๊บแล้วกล้องคนที่ทางบ้านก็บอกว่าไอ้นี่หื่นไปมองนมน้องอีกแล้ว
ก็คืออยู่แล้วแหละแหม
ไม่หื่น
ว่าง ไม่รู้จะไปไหน
มานี่มานั่งนี่
อ่ะกลับมานั่ง อยากคุยด้วย
เชิญครับเชิญครับ
มานั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่ก็นี่ก็พอ
มีลูกแล้วมีลูกแล้ว เออ
ไม่ไม่คือ เห็นนั่งไม่กล้านั่งใกล้น้อง
ทำไม
อยากกินมะพร้าวกับแตงโม โอ้ งานดี
งานดี